ราชวินิตบางแก้วเล่นลูกนี้ยังไงครับ
โอ้โหนี่ครับ จังหวะนี้ยิงออกไปเรียบร้อย
ยิง Go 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 สุโธ
มาแล้วครับประตูแรกครับหลังจากที่โดนบุกอยู่นานครับได้ขึ้นนำก่อนครับราชวินิตบางแก้วได้เฮครับ โอ้โห
โอ้โห
ลูกฟรีคิกสุดอันตรายครับ
ใช่ครับนี่แหละครับ หมายเลข4ครับ โอ้โหเป็นธีรศิลป์ครับ ธีรศิลป์แก้วเกตชินดาวงศ์เนี่ยครับปั่นไปที่เสาแรกครับแล้วประพบพุ่งไม่ทันครับ โอ้โหครับแผงฤทธิ์แล้วครับรอวบเด็กบางพีครับราชวินิตบางแก้วครับ
โอ้โหอาจารย์ศักดาได้เฮก่อนแล้วครับจังหวะนี้ยก
ธีรพงษ์จ่ายมาในกรอบแผ่นนอกจังหวะนี้อ้าวหนีทศพรไปได้แล้วตะวันมาเรียบร้อยครับ1-1ครับ
Go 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 สุโธ
ธีรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ครับกัปตันทีมครับทำตีเสมอให้ภัทรบพิตรได้สำเร็จครับ
โอ้โหครับเนี่ยครับจังหวะนี้คือต้องกลับมาครับเจ้าของภัทรพิษครับและทางด้านของหมายเลข13ครับว่ากระชากนะครับแต่หลบผู้รักษาประตูครับมุมมันเหลือน้อยแล้วครับมุมมันแทบจะไม่มีแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วหักกลับ
อันขวาขึ้นมาบ้างภัทรบพิตรแต่จังหวะนี้เสีย จังหวะนี้หนึ่งแล้วยกมาโอ้โหมีพื้นที่เปิดเลยครับด้านขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายยังไงยังไม่ยิงโอ้แล้วมาตัดสินใจยิงที่ติดบล็อกครับถือว่าหาจังหวะจบสกอร์ได้แล้วยิงใจดีลูกนี้ก็ได้นำเป็น2-1ครับ โอ้โหภัทรบพิตรแซงแล้วครับ โอ้นี่ครับปล่อยให้มีพื้นที่ไม่ได้จริงๆครับสำหรับภัทรบพิตรครับ โอ้นี่ครับดูบรรยากาศกองเชียร์ทั้งสองฝั่งที่เกิดขึ้นครับ จังหวะนี้ครับแหมหาจังหวะยิงไม่ได้ครับแล้วลองยิงไกลลูกนี้นี่ สวยจริงๆครับณัฐกรบอลมันตกพื้นนะครับข้ามตัวของทศพรไปครับ เอาละครับสะใจเลยครับโค้ชอานนท์ครับวัดกัน ในเวลานี้แหละครับอ้าวแล้วเปิดจังหวะนี้ไม่ดีกลายเป็นทางภัทรบพิตรเอาแล้วบอลลั่นอีกพลิกหาบอลจังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีแล้วยกมาก็ไม่เหลือแล้วครับ3-1ครับ โอ้โห นี่ครับความไม่ละเอียดเมื่อสักครู่นี้ของราชวินิตบางแก้วครับ กลายเป็นโดนลบอ่อนครับแล้ว ยกมาหนีไปสบายเลยครับสองผู้เล่นเลยครับที่โดน
ผลไปได้เจรพลให้เพื่อนมาจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้ลูกที่4มาแล้วครับภัทรบพิตร
โอ้โหนี่มาต่อเนื่องเลยครับ2ประตูภายใน2นาทีครับโอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยหลังจากพักครึ่งแป๊บเดียวครับได้มา2ประตูครับ
โอ้โหครับ ภัทรบพิตรครับ ดูครับจังหวะนี้แหวกครับแล้วแหมหลุดไปได้แล้วจิ้มให้เพื่อนครับแล้วหักไปจังหวะนี้ครับหมายเลข11ครับชนากรกวีกมลชาติครับ
โอ้แต่จังหวะต้องชมในทางด้านจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ครับกัปตัน
การยกมือหน้ากรอบเขตโทษอย่างนี้โดนใบแดงแน่นอนครับมาดูครับจังหวะลูกยิงจุดโทษของภัทรบพิตรครับหมายเลข11ครับธนากรก้าวเท้ามายิงลูกนี้ไม่พลาดครับ
เรียบร้อยเลยครับ ชนะกรครับ สู้ ชนะกรกวีกมลชาติครับ ยิงลูกจุดโทษครับภัทรบพิตรครับหนีห่างไปเป็น5-1ครับ
โอ้โหกองเชียร์แล้วดูบางแก้วถึงก็ดมยาดมเลยครับดูจังหวะยิงครับโอ้โหเด็ดขาดทีเดียวครับผ่านมือทางด้านทศพรเข้าไปครับ โอ้5
แล้วที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือทางด้านของอาจารย์ศักดาเองนี่ก็กำลังจะใกล้เกษียณด้วยนะครับ จังหวะนี้เล่นมาในกรอบเขตโทษแล้วไขว้สวยด้วยแล้วลองยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ6-1ครับ โอ้โหดูครับเล่นกันใจเย็นจริงๆครับธนากรกวีกมลชาติแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ทำแฮตทริกได้เหมือนกันครับ
ยากเกินจะต้านทานจริงๆครับเกมรุกของภัทรบพิตรครับ
โอ้โหผู้ควบคุมทีมครับชนชนกชิดชอบได้เฮเลยครับดูจังหวะนี้ครับนี่ครับแล้วก็ เรียบร้อยเลยครับ ทางด้านธนากรครับ
ดูครับ ยิงนี่หมดสิทธิ์เลยครับ3
ทีมจับยากหาตัวจับยากเหลือเกินครับ
เอาครับจ่ายมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ลองยิงด้วยขวาลูกนี้ครับเรียบร้อย
ในทัวร์นาเมนต์นี้ ซูโท
โอ้นี่ ทศพรพยายามพุ่งไปแล้วครับ แต่ไปไม่ถึงจริงๆครับลูกนี้นี่พอ
นี่ครับ
จ่ายกันหาช่องว่างได้แล้วลองปั่นโค้งๆครับแม่สวยงามจริงๆครับลูกยิงของกฤตภาสหนูแย้มครับ
กฤตภาสครับ โอ้โหครับ นี่ครับหายเลยครับ
โอ้สะใจเลยครับกฤตภาสนี่ก็ตัวสำรองที่ลงมาเหมือนกันครับ
ครับ